มื้อนี้เตรียมตัวออกจากบ้านไปหาเลาะซื้อของกิน แล้วเอมี่ก็นัดเจอกับพี่คนไทยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิตำบักหุ่งสู่เอมี่กิน มื้อนี้ก็เลยสิไปจอยนำกันแหน่จักหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้อากาศว่ายังร้อนอยู่หั้นนะทุกคน เอมี่ก็แต่งตัวแบบสบายเนาะ ใส่เสื้อยืดแล้วก็ใส่กระโปรงไป แต่ว่ากระโปรงตัวนี้มันก็เป็นแบบส้งหั้นนะ มื้อนี้เอมี่ก็สระผมใหม่ทุกคน หัวก็ยังแบบว่าบ่แห้งปานใด ข้อยก็ม้วนกลับคืนไปอีกเนาะ เฮาม้วนแบบนี้นะ เวลาเฮาปล่อยออกมาเนาะ มันก็สิเป็นลอนหั้นนะ ทุกคนเอ้ย ช่วงนี้นะบอกได้เลยว่า อากาศอยู่เยอรมนีสตุตการ์ดนะ ฮ้อน ฮ้อนคักอีหลีเด้ทุกคน ข้อยก็บ่จื่อว่าปีกายนี่มันฮ้อนแบบนี้บ่ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าฮ้อนแบบฮ้อนแฮงหลายหั้นนะทุกคน ยามกลางเว็นแบบนี้เอมี่ก็บ่ค่อยออกไปทางใดเด้ ส่วนหลายข้อยก็สิออกไปย่างตอนประมาณแบบเช้าๆ แล้วก็ตอนแลงเนาะ ไคแต่ว่าอันอยู่เทิงรถไฟนี่มันก็มีแอร์เนาะ ชื่นใจ ชื่นใจทุกคน มื้อนี้เอมี่ก็สิไปหาพี่ลาวอยู่ที่เมืองไวฮิงเงิน นั่งรถมาก็บ่โดนดอกทุกคน ก็ประมาณแบบ 10 กว่านาทีนี่นะ ประมาณนี้นะ เมืองนี้เอมี่ก็มาดู๋อยู่ดอก เพราะว่ามันก็มีฮ้านอันอินเดียหั้นนะ ที่เอมี่พาแม่ย่ามาย่างหั้นนะทุกคน มันก็มีของแบบว่า ก็ค่อนข้างว่าก็มีพวกสมุนไพรหลายหั้นแหละ ทุกครั้งที่เอมี่อยากได้พวกสมุนไพร อยากได้เครื่องเทศอีหยัง เอมี่ก็สิแบบว่ามาซื้ออยู่ฮ้านอินเดียหั้นนะ เพราะว่ามันหลายคักอีหลีทุกคน มานี่สะออนอีหยัง สะออนพวกถั่วทุกคน ป๊าด หลากหลายอีหลีเด้ ถั่วอยู่นี่นะ ฮู้ทางแบบว่าเลือกเลยแหละ ฮ้านเพิ่นก็ค่อนข้างว่าฮ้านใหญ่หั้นนะ พวกผักสด พวกบักไม้สดอีหยังก็ค่อนข้างว่ามีเนาะ แต่ว่าอันนี้นะ เอมี่อยากซื้ออยู่ แต่ว่ามันหากอัน สงสัยอากาศมันฮ้อนบ่ทุกคน ผักบางอย่างมันก็แบบว่าเหี่ยวไวๆ หั้นนะ มื้อนี้ก็ซื้อแบบว่าของกุบกิบไปกะหน่อยหนึ่งเนาะ ก็บ่ได้ซื้ออีหยังแบบว่าหลวงหลายดอก ข้อยก็ได้ซื้อของแบบว่าแค่แบบว่าจำเป็นแค่นั้นล่ะ ทุกคน ตั้งแต่เอมี่มาเยอรมนีสตุตการ์ดนะ ข้อยหาก็เห็นตีนงัวบ่ อันนี้นะทุกคน ป๊าด หาก็เห็นครั้งแรกข้อยก็ได้ นั่นล่ะ บัดนี้ก็กลับมาบ้านลาวเนาะ ลาวก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดยำแหน่ ก็สิอันตำบักหุ่งสู่กันกินแหน่หั้นนะ แต่ว่าลาวสิตำบักหุ่งแบบออกคล้ายๆ ไทยทางเหนือหั้นนะ เพราะว่าลาวก็อยู่ทางเหนือเนาะ มื้อนี้ลาวก็เฮ็ดสู่กินเลย ลาวก็ได้ทุกคน ข้อยก็อันนั่งท่ากิน ข้อยก็ได้ มื้อนี้ก็อันกินแค่สองคนนี่นะ แต่ว่าลาวก็เฮ็ดแนวกินนะหลายหลายทุกคน เอาล่ะก็ตำบักหุ่งมาอีหยังก็สิประมาณนี้ล่ะ จัดหั้นจัดนี่ไป เห็นแนวกินแล้วป๊าด จั่งใด๋สิกินเบิดทุกคนเอ้ย มีฮอดแบบว่าแกงอ่อมไปนำ แล้วก็ข้าวปุ้นไปนำ มื้อนี้ก็ได้เป็น อื้อหือ แนวกินที่แบบว่าคักสุดๆ เลย มื้อนี้ก็ได้กินไปนำ แล้วก็เม้ามอยกันไปนำทุกคน